เฮ้เพ่ยืมมอไซค์สักแป๊บ ขอแค่แวบ แป๊บเดียวได้ไหม ใส่ละกุญแจให้ยืมแน่มอไซค์ ยืมแป๊บไม่ได้ แค่นี้ไม่ได้เลยบ่เพ่ คันละจักบาทเอ้ย ขี้ถี่ ขี้ถี่ มอไซค์แค่นี้ให้ยืมไม่ได้ กระจอกแท้ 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 เอ้ย กระจอกแท้
ไหนมึงไป มึงบอกว่ามึงเก่งเหลือเกิน มึงจะไปหาเขานู่นนี่นั่น เป็นมาได้ ไปหาไผ มึงจะไปหาไผ กูมาเลยเด้ ไผสิมาหาก็มาเลย เออ แต่ว่าสิให้กูไปหาเรื่องถึงที่กับมันบอกเองอะ เออ กูมาเลยเด้ ไผสิมาหาเรื่องกูก็มาเลย สิให้กูไปหาเรื่องฮอดเฮือนฮอดซานกูไปแล้ว แม่นนิสัยสันดาน สวยลูกสวย เรื่องมันเงียบไปแล้ว สุกกระจางขึ้นมาเว้าหาแม่ สุยังกระดอกกระเดี่ยแท้เนาะ ไอ้พวกเหี้ย เก่งนักหนา เออ ก็ลองมาเบิ่งแหละ มาเฮ็ดใส่กูลองเบิ่งแหละ บ่ว่าอีใดบักใดก็มาเฮ็ดใส่กูเบิ่งแหละ บ้านกูคือกันเด้อ อยู่นี่ก็ได้ กูสิบอกให้ บ้านเมืองกูเด้อ อยู่นี่ก็ได้ มึงคือบ่บอกแน่ อีผู้มันบ่แม่นบ้านเมืองมันอย่ามาเก่ง คือบ่บอกมันคืนแน่บัด กูมาของกู กูก็มาต่อบัตรต่อเบอร์กู ถึงเวลากูก็มา หาเรื่องกูได้ กูบ่ได้แม่นนักเลงปานนั้น คุณคือหมากระป๋องเนี่ย มึงจะปากดีอะไรอีสัตว์ มึงบอกใครว่าพวกมึงรีบมาหากูเลยนะ ด่วนว่าซั่น มึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมึงได้เจอตีนแน่แหละ เจอฝาตีนแน่แหละ มึงไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเจอฝาตีน บ่ต้องย้านหรอกอีหล่ะ บ่ต้องย้านหรอก กูสิบ่ไปหาคนแบบกูนะ กูมาเลยเด้ ไผสิมาหาเรื่องกูก็มาเลย สิให้กูไปหาเรื่องฮอดเฮือนฮอดซานกูไปแล้ว แม่นนิสัยสันดาน บ่ต้องย้านหรอกอีหล่ะ บ่ต้องย้านหรอก กูสิบ่ไปหาคนแบบกูนะ นะ ให้มึงระวังตัวให้ดีแค่นั้นแหละ มึงอย่าเผลอ
เพื่อน เพื่อน เพื่อน